ในยุคนี้เป็นยุคที่เรียกว่าสอนให้เชื่อตัวเองให้มากเขาว่างั้นนะเป็นยุคที่ให้เชื่อตัวเองให้มากถามว่าความคิดอันนี้ดีหรือไม่ ให้เชื่อเราเอาไว้มากๆนะเราต้องเป็นตัวของตัวเองนะเราต้องเชื่อตัวเรานะเราต้องมั่นใจตัวเองนะ ถามว่าดีหรือไม่ ทำไมไม่ดีแต่เชื่อตัวเองให้มากๆเลยดียังไงถ้าไม่เชื่อตัวเองแล้วเราเชื่ออะไรและเชื่อว่ายังไง สมมติถ้าเราเชื่อเรานะถ้าเชื่อตอนราคะเกิดราคะมันพาไป นี่อย่างนี้อย่างนี้นะตัณหามันก็สอนอย่างเงี้ยกามฉันทานิวรณ์มันก็สอนเราไป ถ้าเราเชื่อตอนมันโทสะนะอย่างนี้มันต้องด่านะ ถ้าเราทำตามตอนนั้นนะ โทสะนำไปอีกกันนะ นี่มันง่วงแล้วนะเชื่อมันหน่อยให้มันพักผ่อนบ้างนะหลับบ้างนะครับทีนะมันก็พาไปใช่ไหมอย่างนี้มันต้องเดือดร้อนสิกุกุจะมันก็เกิดอีกนะเราก็เชื่อมันอีกอย่างนี้มันน่าสงสัยมันต้องสงสัยสิเนี่ยนะวิจิกิจฉาก็พาไป เชื่อเราทั้งหลายเนี่ยนะเชื่อเราเนี่ยเราทั้งหลายมันนิวรณ์กลุ่มรุมเอาเป็นมาตรฐานไม่ได้ สมัยพุทธกาลก็ถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นรากฐานพระพุทธเจ้าเป็นมูลพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำพระพุทธเจ้าเป็นที่ไปในเบื้องหน้า คำใดที่พระพุทธเจ้าตรัสคำนั้นเป็นเช่นนั้นแหละ ในยุคหลังๆว่าเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยไว้วางใจพระพุทธเจ้า ทำไมเขาจึงไม่ค่อยไว้วางใจพระพุทธเจ้า เพราะเขาไม่รู้คุณของพระองค์เลยไม่รู้อรหันตคุณเป็นต้นของพระองค์ว่าพระองค์คือพระอรหันต์นะพระองค์เป็นผู้รู้จักมารรู้จักวิสัยมารรู้จักความพ้นจากมารทางให้ถึงความพ้นจากมารพระองค์รู้พระองค์เห็นพระองค์ทราบพระองค์ทำให้แจ้งพระองค์ก็เลยเอามาสอน นี้ผู้ที่สัตทินรีน้อยก็ไม่เห็นว่าปฏิบัติตามคำสอนนั้นดียังไง เหมือนกับลูกทั้งหลายในยุคนี้ที่บอกว่าเนี่ยถ้าทำตามคำของพ่อแม่เป็นเรื่อง คร่ำครึโบราณมากศีลธรรมเป็นเรื่อง โบราณฟังแล้วมันน่าเบื่อเป็นต้นเนี่ยนะก็ทำให้เห็นว่าเดี๋ยวตอนหลังก็ผิดพลาดทุกทั้งหลายก็ตามมาละ งั้นถ้าเราทั้งหลายเดินตามที่พระพุทธเจ้าแนะนำศรัทธาในพระพุทธเจ้ารู้คุณของพระพุทธเจ้า แล้วเราเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยเป็นเช่นนั้นแหละ ทำให้ผู้ปฏิบัติตามพ้นทุกข์ได้จริง